กับซิงเกิลที่ปล่อยมาเร็วเลยพี่
ครับผมก็
ซิงเกิล
ตอนนี้อัลกอริทึม YouTube ไม่ทำงานครับผม ล่าสุดปล่อยเพลงยิ้มยิ้ม Your Smile ตัวเองไปตอนนี้ยอดวิว 4,000 จะ 10 วันอยู่แล้วปกติโพสต์
ตกใจไหม
vlog เนี่ยวันเดียว100,000วิวก็ต้องมาแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงฮะเลยฝากพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับกระจายหน่อยฮะอย่าให้เพลงนี้มันให้ยิ้มแห้งเลยครับผม
เราได้ inbox ไปทาง YouTube ไหมว่าเอ้ยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
คุยตอนนี้ผมกำลังคุยกับ บริษัทสตรีมมิ่งอยู่ว่าเราจะแก้ไขยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอัลกอริทึมจริงๆปกติช่องผมอะ Bad Boy อะมันจะโพสเป็นคลิปเป็น vlog เป็นไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยอยู่ดีๆโพ่งมาเป็นโพสต์แบบ
เพลง
เป็นเพลงเนี่ย มันก็เลยคนก็เลยไม่ขึ้นที่คนคนไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้ลองปรึกษาเพื่อนๆคนอื่นที่เขาทำเพลงแล้วก็เปิด บล็อกแบบนี้เหมือนกันไหม
คือ เขาบอกว่าส่วนใหญ่อะถ้ามันเป็นค่ายเพลงอยู่แล้วเพราะเอิญทำเองไงคือเพลงนี้ลงทุนเองทำเองก็เลยไม่ได้อยากฟังเองอยากให้ทุกคนได้ฟังด้วยอะไรเงี้ย ผมเคยปรึกษาส่วนใหญ่ที่เขาโพสต์อะช่องเขาอะมันมีเคยโพสต์ music มาอยู่แล้วพอโพสต์ music อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยแก้กันไปอะไรเงี้ยครับ
แต่เรื่องการเทคนิคอะไรอย่างนี้ เชื่อว่าเป็นแบบนี้
ใช่ มันเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่าในเรื่องของการมองเห็นหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเพลงก็ดีมากนะเพลงก็คนก็
ลงรายละเอียดของเพลงนิดนึงเพลงนี้เป็นมายังไงทำไมถึงเอามาทำเพลงนี้
เพลงนี้เนี่ย ใจจริงๆแล้วอ่ะ เราแต่งให้ลูก
อ๋อ
มันเป็นคือทุกคนเนี่ยมันจะมีคนคนหนึ่งหรือหลายๆคนในชีวิตที่แบบ เราต้องการแค่เห็นรอยยิ้มเขาอ่ะมันสร้างพลังให้กับตัวเองมันสร้างแรงให้เราได้ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าบางทีคนอาจจะไปเจอเรื่องราวไม่ดีมาแต่สุดท้ายมันจะมีคนคนนึงอ่ะที่เราเห็นเขา แค่เขายิ้มเราก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกอย่างหนึ่งที่พี่บอยออกซิงเกิลเพราะว่าอยากให้ลูกรู้ว่าเราเป็นศิลปินด้วย
ไม่ ที่ออกซิงเกิลคือไม่ได้ออกมา8 ปีแล้วแล้วก็อยากทำเพลงเพราะว่าคิดถึงการทำเพลงมากแล้วก็เลยคุยกับแกงส้มแกงส้มเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับแล้วก็คุยกันว่าเพลงอยากเป็นแนวแบบ city pop นะอยากแบบเนื้อเพลงประมาณนี้นะอยากบวกๆนะอะไรอยากเป็นเพลงที่แบบคนฟังและยิ้มตามอะไรเงี้ยผมว่าไม่ใช่แค่เราให้ลูกหรือว่าให้ครอบครัวนะคือทุกคนก็สามารถแบบให้แม่ได้ให้คนรักได้ให้ลูกของตัวเองได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ เราก็โปรโมทให้เพื่อนช่วยโปรโมทให้อะไรแล้วแต่ว่ายอดไม่ขึ้นหรือว่ายังไง
ยังไม่ค่อยให้เพื่อนช่วยเท่าไหร่เพราะเพื่อนก็ไม่ค่อยอยากช่วย
เอา
ก็งงเหมือนกัน
พี่เอาไปแชร์แบบเอาไป
อันเนี้ยให้หอมช่วยแชร์อะไรเงี้ย
ใช่ก็
เออ
เราก็ไม่อยากไปกดดันเขาว่าจะทำให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเราเราก็คงทำให้เลยอ่ะแต่บางที
เออ
โดยที่ไม่ต้องไปบอก
เราไม่ต้องไปบอกหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะล่าสุดมันจะซื้อยอดวิวให้แล้วนะ บอกว่าทำยังไงให้ยอดวิวมึงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวกูจ่ายให้
เสียกำลังใจไหมอะพี่
ไม่เสียกำลังใจเลยครับคือเพลงนี้ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วไม่ต้องการให้เป็นเพลงที่ดังที่สุดไม่ต้องการให้แต่คือเราอยากทำด้วยความสุขของเราเองเราก็เลยลงทุนเองทำเองอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เผอิญว่าเพลงมันน่ารักก็เลยอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูอะไรเงี้ยคือคนส่วนใหญ่ ฟังแล้วชอบนะ ก็ล่าสุดก็ไปเดินสยามมาให้เด็กๆฟังอะไรเงี้ย แล้วก็ทำคอนเทนต์เขาก็ชอบกันอะไรเงี้ย
เอา challenge ใน TikTok มีไหม
กำลังจะ challenge
อันนี้ต้องทำใน TikTok ก่อน
คือผมกำลังจะทำแบบว่า challenge ลง TikTok ลง Reel
อ่า
ว่าถ้าใครเต้นเพลงนี้แล้วมีความสุขที่สุดเนี่ย ผมจะให้โรงแรมใจกลางเมือง 5 ดาว
โอ้ย
ออกตั๋วเครื่องบินให้ด้วยถ้าอยู่ต่างจังหวัด
เออ
แล้วก็จะมีดินเนอร์สุดหรูให้ด้วย ผมมีโปรแกรมอยู่แล้วมีโปรเจกต์อยู่แล้ว เดี๋ยวขออัดคลิปแล้วเดี๋ยวลงเลยครับ
อ่า
เราอยากได้สัก3 คน
ทีนี้ล้านวิวเลย
ล้านเพราะคือไม่ได้อยากฟังเพลงนะ คืออยากมาอยู่โรงแรมหรูใจกลางเมือง โอ้ย
แสดงว่า4,000นี่คือยอดออร์แกนิกอะไม่ได้โปรโมทอะไรเลย
4,000ก็ผมคนเดียวก็ 3,000 แล้วอะ ใช่เปิดวน
เอาไม่บวกของเมียไปด้วยล่ะ
บวกบวกทั้งบ้านอะครอบครัว ปั่นกันเอง
หรือจะต้องขอที่หอไปเปิดในบาร์โค้ดไหมคะ
คือต้องเอาไปเปิดที่บาร์โฮสหอมมาจะได้เหมือนกัน
เออ
แล้วให้เด็กๆเต้นมันมีท่ายิ้มยิ้มอย่างนี้ด้วย นะครับ โอเคประมาณนี้
โอเคว่าคุณบอยฝากค่ะต้องฝากเพลงนี้ติดต่อช่องทางไหนเลยยังไง
ฝากนี้ก่อนเลยดีกว่าฮะ
อ่าใช่
ChangColdBrewCoolClub ครับ present ChangClubChampionship 2024 นะฮะ วันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะได้ไปไหหนานทั้งหมด 6 คู่นะฮะ 12 คนนะฮะ ใช่ไหม
ใช่
6 คู่ 12 คนถูกต้อง 6 คู่ 12 คนนะเราจะไปแบบตีกอล์ฟกันแบบสนุกสนานที่เมืองจีนนะฮะฮาวายแห่งเอเชียเลยครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามเพลงยิ้มยิ้มของผมด้วยนะฮะ ก็ทาง YouTube ช่อง Brad Boy นะครับ ก็ไปเพิ่มยอดวิวให้หน่อยนึงนะฮะ อยากให้มันยิ้มแห้งๆเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.